มากเลยนะคะจริงๆ แต่เดี๋ยวเวิร์กช็อปเราจะมี print A3 มาให้ อาจารย์มาดู 7 เอมีนนะคะ ตัวนี้เนาะ halogenate organic นะคะ ตัวนี้เราลากสองเส้นนี้ค่ะ มาชนกัน เห็นไหมคะ มันจะเกิดตัว H แล้วก็ GT หมายความว่าเกิดแก๊สแล้วก็ความร้อน toxic gas แล้วก็ความร้อน งั้นควรจะเก็บด้วยกันไหมคะ ไม่เนาะ บางท่านยังพยักหน้าอยู่ ก็เก็บได้เนาะ <laughs> ไม่ได้นะคะ <laughs> ต่อค่ะ ดิฉันจะเก็บตัวพวกไฮโดรคาร์บอนนะคะ กับฟีนอล ถามว่าสามารถเก็บได้ไหม ก็ลากเข้ามาไฮโดรคาร์บอนนะคะ แล้วก็ลากฟีนอลมา จะเจอว่าเป็นช่องว่างขาวๆ น่าสามารถเก็บรวมกันได้นะคะ ให้ดูทุกครั้งของเสียเช่นกัน เพราะว่าเวลาอาจารย์ทิ้งของเสียเนี่ย มันจะอยู่ในถังถังเดียวกัน เราไม่มั่นใจว่าข้างล่างเนี่ยเพื่อนทิ้งอะไรมา แล้วเราจะทิ้งอะไรไป อันนี้สำคัญนะคะ มันเกิดปฏิกิริยาได้ ต่อมาเมื่อกี้สิ่งแรกที่สำคัญในการจัดเก็บคือความเข้ากันได้แล้วก็ไม่ได้ของสารเคมีนะคะ สิ่งที่สองที่เรานำมาพิจารณาก็คือความเป็นอันตรายของสารนะคะ 3 ชนิดนี้ให้จำไว้ให้ขึ้นใจเลย ห้ามเก็บด้วยกัน นั่นคือติดไฟระเบิดได้ออกซิไดซ์แยกออกไปให้ห่างๆกันเลย ห้ามเลยนะคะ ห้ามมาเก็บด้วยกันเลย ถ้าติดไฟกับระเบิดได้อยู่ร่วมกันเกิดอะไรขึ้นคะ รุนแรงมากเลยนะคะ ช่วยเสริมกันนะคะ อันนี้สำคัญ อาจารย์กลับไปอาจารย์ลองกลับไปดูเลเวลก่อน สกรีนคร่าวๆเลยค่ะ ถ้า 3 ตัวนี้อาจารย์อยู่ใกล้กันให้ดึงออกมาแยกออกจากกันนะคะ อันนี้สกรีนคร่าวๆเลย เราค่อยมาดูตัว compact อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือเบื้องต้นนะคะ อันที่2นำมาพิจารณารองนะคะ ก็คือเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็กัดกร่อนนะคะ เพราะว่าเลเวลอาจารย์จะมีเยอะมาก นึกออกไหมคะ สารตัวหนึ่งจะมีสัญลักษณ์ประมาณ 3 บ้าง 2 บ้าง 1 บ้างแล้วแต่นะคะ สุดท้ายที่ไม่พิจารณานะคะ มาพิจารณาในการแยกเก็บเลย ก็คือเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม อันนี้ไม่ต้องไปคิดนะคะ ถ้าเกิดมีอันนี้คือตัดทิ้งไป ให้ดู 3 อย่างคือ ออกซิไดซ์ไวไฟระเบิดได้นะคะ 3 อันนี้ห้ามแยก ห้ามอยู่ด้วยกันนะคะ คราวนี้เรามาดูการจัดเก็บตามสถานะละต่อไป ถ้าของแข็งแนะนำให้เก็บไว้ที่บนเชลฟ์ลักษณะแบบนี้ได้นะคะ ของเหลวนะคะ ให้เก็บไว้ด้านล่างหน่อย สำคัญนะ ปกติอาจารย์จะเก็บพวกสารเคมีไว้ใต้ซิงค์น้ำอะไรอย่างนี้ไหมคะ มีนะ มีนะ ไม่ปฏิเสธนะคะ ไปเปิดก็เจอหมดนะคะ ถ้าตัวนี้ค่ะให้ระวังนิดนึง ถ้ามันเป็นสารที่ทำปฏิกิริยากับน้ำได้เนี่ย พอเกิดน้ำรั่วน้ำหยดเนี่ย คือมันจะอันตรายมากนะคะ อันนี้ให้ระวังด้วย กรดกับเบสไม่ควรเก็บด้วยกันนะคะ โอเคนะ สมมุติจะต้องจริงๆ ไม่มีพื้นที่จริงๆนะคะ ให้อาจารย์มี secondary container เป็นแบบนี้ เป็นถาดรองอย่างเงี้ยค่ะ เกิดว่าหกรั่วไหลขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ไม่มาผสมกัน แต่มีอีกนะคะว่าตัว secondary container เนี่ย เราจะต้องประเมินได้ว่าถ้าเกิดมันหกปุ๊บ มันสามารถรองรับสารเคมีที่เราใส่เนี่ยไปได้ไหม บางที่แค่มีนะคะเป็นถาดบางๆอะค่ะ อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ อย่างน้อยถาดตรงนี้ค่ะ ให้อาจารย์พลิกก้นดูนิดนึง ให้เป็นวัสดุ PE นะคะ มันจะมีที่ก้นนะคะ อย่างน้อยต้องเป็น PE แต่ถ้า HDPE HDPE อย่างเงี้ยค่ะ คือดีกว่า แต่ส่วนใหญ่เราจะหาที่ตามโฮมโปรทั่วไปเนี่ยค่ะ ขอแค่ PE ไว้เป็นเบสเลยนะคะ คือไม่ต่ำกว่า PE อะค่ะ ย้อนกลับมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นห้องของสถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุล เขาก็จะมี list สารเคมีเขียนไว้ที่ตู้เลยนะคะว่าสารเคมีนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็มีสัญลักษณ์ความเป็นอันตราย ง่ายๆเลย อันนี้สามารถปริ้นแล้วก็ติดไว้ที่ห้องเราได้ มันบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินอย่างที่บอกอะค่ะ เราสามารถทำกันได้ สร้างให้มันเป็นระเบียบนะคะ อันนี้นะคะ บางท่านบอกหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเก็บที่ใต้เบนซ์ลักษณะแบบนี้เรามีไหมคะ มีเนาะ แนะนำให้อาจารย์มี secondary container และนะคะ ให้กำหนดเส้นนะคะ ถ้าอาจารย์จะเห็นเส้นสีแดงๆเนี้ย หมายความว่าสมมุติเราเดินมาเราเจอสีแดงอย่างน้อยเราก็ต้องเลี่ยงนิดนึง หรือให้ระวังนะคะ คือเป็นการกำหนดพื้นที่ที่มันอันตราย มีหลายคนถามว่าสีอื่นได้ไหม แนะนำให้เป็นสีที่มันดู ถ้าสีแดงมันจะรู้สึกถึงความเป็นอันตรายมันเหมือนระวังอะค่ะ แต่ถามว่าสีอื่นก็ได้ แต่ต้องเป็นสีที่เห็นชัดแล้ว ทุกคนในห้องต้องเข้าใจด้วยกันว่าถ้าเป็นสีแบบนี้ค่ะ ให้ระวังนะคะ ไม่ใช่วิ่งเล่นกันนะคะ ถังแก๊ส มีห้องแลบไหนใช้ถังแก๊สบ้างคะ มีไหม มีแก๊สอยู่ใช่ไหมคะ เมื่อกี้หนูบอกแล้วว่าดีที่สุดถ้าอาจารย์มีงบประมาณนะคะ ให้ซื้อติด gas detector ค่ะ เวลาแก๊สบางตัวเนี่ย มันไม่มีกลิ่นเลย อาจารย์จะไม่รู้สึกอะไรเลย อยู่ๆอาจารย์ก็จะหลับไปได้เลยอะค่ะ อันนี้ถ้ามีงบประมาณนะคะ ดีที่สุดคือมี ในเรื่องของถังแก๊สมีสายคล้องโซ่แบบนี้ไหมคะอาจารย์ เราได้ทำไหมคะ เส้นเดียวหรือสองเส้น The best practice นะคะ ดีที่สุดต้องมีสองเส้นนะคะอาจารย์ อันนี้สำคัญเลย เพราะถ้าเส้นเดียวเนี่ย เกิดอาจารย์สะดุดตรงนี้ปุ๊บ มันไหลลงมาได้นะคะ แต่ดีแล้วที่มีนะคะ แต่ขออนุญาตเพิ่มเป็น2เส้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาก็จะมีของ XPEL ก็แก๊สเหมือนกันค่ะ ถังแก๊สออกซิเจนเนี่ยจะต้องห่างจากพวกเชื้อเพลิงไม่น้อยกว่า 6 เมตรนะคะ อาจารย์ลองดูว่าถังแก๊สของเราอยู่ใกล้ไหม ใกล้ตะเกียงบุญเสนใกล้ตะเกียง <laughs> มีไหมคะลองดูนิดหนึ่ง แล้วก็เขาแนะนำอีกนะคะว่าต้องมีตัวหัวกาดตัวนี้ค่ะอาจารย์สำหรับแก๊สที่ไม่ใช้แล้วเรามีไหม กาดครอบแบบนี้ มีไหมคะ ตอนเราซื้อมาค่ะอาจารย์ ใช่เขามีใช่ไหมคะอันนี้ถ้าอาจารย์ท่านไหนเพิ่งเริ่มที่จะใช้แก๊สนะคะ ให้ปรึกษาอาจารย์ท่านหนึ่งไม่ใช่ค่ะ จะต้องมีตัวหัวกาดครอบด้วย เวลาเราซื้อมาจากบริษัทนะคะ ขอนะคะ ต้องขอเขานะคะ ต้องมีกาดตัวนี้นะคะ ครอบฝามา เพราะว่าบางบริษัทเนี่ยเขาก็จะไม่ให้มาถ้าเราไม่ขอนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของ safety แล้วสุดท้ายท้ายที่สุดก็เรียงตามตัวอักษร A B C D นะคะ เรื่องสุดท้ายของสารเคมี เรื่องการเคลื่อนย้ายสารเคมีนะคะ ปกติแล้วเนี่ยผู้ที่ทำการเคลื่อนย้ายสารเคมีก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลนะคะ ก็ต้องสวมใส่ให้ถูก ฝาปิดให้สนิทก่อนการเคลื่อนย้าย รถเข็นค่ะ พูดถึงเรื่องรถเข็น รถเข็นสารเคมีปกติเป็นยังไงคะ มีขอบกั้นไหมที่นี่ดี ห้องไหนไม่มีคะ มีไหม ถ้าไม่มีเราไม่พูดถึงเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะมีนะคะดีมากค่ะ ต่อมานะคะ มีตะกร้ารองรับในการเคลื่อนย้ายสารเคมี สมมุติเราจะเคลื่อนย้ายขวด 2.5 ลิตร หรือขวด 5 ลิตร ที่มันมีตัวยกอยู่แล้วค่ะอาจารย์ แนะนำให้มีตะกร้าแบบนี้นะคะอาจารย์ มันจะเป็นตะกร้ายาง ใช้ในการถืออีกทีหนึ่ง เพราะว่าก็เคยมีเคสนะคะว่ายกสารเคมี 5 ลิตร เป็นขวดแก้วเนาะ ยกปุ๊บ ก้นไม่มาค่ะ จริงๆนะคะ นี่เกิดเหตุเกิดขึ้นจริงๆ พอยกปุ๊บอาจารย์ลองคิดดูก้นไม่มาเกิดอะไรขึ้น แล้วก็คือแต่งตัวสวยๆแบบนี้ค่ะ อันตรายนะคะ ก็ถึงบอกว่าถ้าอยากให้มีจริงๆก็มีตัว secondary container อีกทีหนึ่งอ่ะเป็นถังยาง ถ้าลองคิดง่ายๆอาจารย์เคยเห็นไซต์ก่อสร้างไหมคะ ที่เขาไว้ยกปูนยกหินนะคะ เนี่ยอันนั้นก็ดีนะคะ จริงๆ แต่ว่าหาซื้อยากหน่อยตามในเมืองนะคะ เขาก็ใช้ตัวนั้นกันเหมือนกัน ที่เป็นถังสีดำนึกออกไหมคะ หรือถังสีก็ได้ค่ะ ถังสีก็แข็งแรง ใช่ค่ะ แล้วก็วัสดุดูดซับสารเคมีขณะเคลื่อนย้ายนะคะ ก็มีก็ดีแต่บางท่านก็ไม่มีนะคะพวกกล่องโฟมพวก vermiculite รู้จักไหมคะ บางท่านรู้จักไม่รู้จักบ้างนะคะเป็นเหมือน คล้ายๆกับทรายแมวไหม ประมาณนั้นที่เป็นเกล็ดๆอะค่ะไว้เขาจะมีรูพุนเยอะอะค่ะไว้ในการดูดซับ แนะนำให้ใช้ vermiculite แทนทราย เนาะดีกว่านะคะอาจารย์เพราะว่าไปบางที่เนี่ยค่ะเขาไม่มีชุด spill kit เดี๋ยวชุด spill kit เราพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาไม่มีชุด spill kit เขามีทรายอยู่ประมาณ20ลิตรได้ค่ะดิฉันไปปุ๊บอาจารย์คะถ้าเกิดอุบัติเหตุหนูยกไม่ไหวนะคะคือถ้ามีทรายหรืออะไรนะคะให้ดูด้วยว่าปริมาณที่คนสามารถยกได้อาจารย์เขาก็ตอบคำถามมาว่า เนี่ยค่ะมันก็ยกได้อยู่แล้วตอนนั้นมันจะหลั่งสารเอนโดฟินมา <laughs> มันสามารถยกได้ 20-30 ลิตรก็สามารถยกได้แต่เอาเคสง่ายๆถ้าอาจารย์มีทรายนะคะแนะนำให้แบ่งย่อยเป็นถังเล็กๆอะค่ะหรือใช้ vermiculite ราคาเท่าไหร่นะคะคุณพัฒนาแพงไหม ไม่แพงประมาณเท่าไหร่คะ100
เบา
200
ไม่ถึงครับกิโลนึงมีหลายเกรดครับ
ไม่ถึงค่ะอาจารย์เปลี่ยนมาเป็น vermiculite แทนทรายอะค่ะ
น้ำหนักเบาด้วยครับ
เนาะนะคะค่ะ หาในเน็ตได้อันนี้ search หาในเน็ตได้ทั่วไปเลยค่ะตัวนี้ ใช้ลิฟต์ในการเคลื่อนย้ายสารเคมีแทนการใช้บันไดนะคะ เรามาดูนะคะเนี่ยค่ะถังแบบนี้ค่ะที่บอกในการเคลื่อนย้ายตัวสารเคมีแล้วก็รถเข็นตอนนี้เราประมาณแบบนี้กันอยู่แล้วเนาะนะคะถ้าเกิดว่า ไม่มีจริงๆนะคะไม่มีตัวกั้นก็ให้ใช้ secondary container ใน การรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับตัวในส่วนของการจัดการสารเคมีก็มีเพียงเท่านี้มีคำถามไหมคะ ทุกคนเข้าใจหมดเลยนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจนะคะรู้สึกดีมากค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยว part ต่อก็เป็นเรื่องของเสียนะคะเราจะเบรกไหมคะคุณกาญจนา สัก10 นาทีไหมคะอาจารย์ เดี๋ยวกลับมาจะเป็นเรื่องของการจัดเก็บของเสียสารเคมีนะคะงั้นขออนุญาต10 นาที 10:55 มาเจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นผู้ตรวจการต้องเดินมาเช็คห้องนี้ได้ห้องนี้ไม่ได้ห้องนี้ได้ เอา เอ้ยเป็นผู้ตรวจการนี่ได้นี่ไม่ได้มีสองคนมีคนนี้กับคนนี้ ดี ของงาน น้องเขาเสร็จแล้วเปิดแล้วนะเอาสร้างมาเลย เราบอกห้องเราอยู่สองห้องห้องต้นกับห้องพี่ป๊อกเนี่ยเราบอกแต่แกชอบเก็บจานโดดไปด้วยกัน เจนคนอยู่ สอง คนก็ชอบ ขอเดินผ่านได้ไหม ได้ใช่ไหม
เรียบร้อยสิ นะ นั่งสักพักหนึ่งแล้วเราออกไปเฉยๆติดก็ได้
ลืมจะเสร็จ ลืมจะเสร็จ
อาจารย์เก็บก่อน
ครับ ได้ครับ
อาจารย์จะเดินหาข้างเลย
อยู่ในห้อง
อาจารย์รู้สึกไหมว่าแถวสอง
หญิงแอลกอฮอล์เขียนที่แล้วนะ มาสติเดี๋ยวลิงมาใช้ด้วยเนาะ
ของ
เออ เล็กเป็นโขกหลัง
อาจารย์พูดถึงความรู้สึก
แล้วก็อาจารย์ไป แล้วเราพอจบวันไปอาจารย์พูดว่าพอจบอาจารย์ยิ้มหาไปหากล้อง แล้วเวลาอาจารย์พูดอาจารย์หากล้องอย่างเงี้ย ใช่ เหมือนอาจารย์เล่าเรื่องความรู้สึกไปหากล้อง ของนักเรียน
การลองเทสครับ อืม อืม เอาไปเอาไป test test
เสีย
อ่ะดี
โอเคค่ะ
พร้อมนะครับ 3 2 action
ค่ะก็อบรมครั้งนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวเรามากๆแต่ก็อาจจะมองข้ามไปบ้างนะคะก็ได้ทราบถึง สารเคมีอันตรายนะคะที่จริงๆแล้วมันก็อยู่ใกล้ตัวเราแต่เราจะไม่รู้ว่าควรจะป้องกันตัวเองยังไงนะคะแล้วก็อันนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะใครที่คิดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองจริงๆแล้วมันอยู่รอบตัวเรานะคะก็ถ้ามีโอกาสข้างหน้านะคะก็อยากให้มาอบรมกันนะคะจะได้ช่วยให้ทั้งตัวเราเองแล้วก็นักศึกษาของเราเนี่ยใช้งานหรือศึกษาทำวิจัยนะคะทำทดลองต่างๆใช้สารเคมีได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ <laughs>
ค่ะ ต่อไปเราขอไม่ได้ ก็คือ ทำ เพราะว่า ใช่ ขาดแล้วเราต้องปรับปรุงตามการที่เราจะซื้อของ ไม่ไม่
อืม